โยนโบว์ลิ่งที่ได้ทั้งการออกกำลังกายและได้บุญที่บ้านโป่งโบ สนามโบว์ลิ่งในตำนาน ที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี วันนี้พี่ปุ้นพาเที่ยวมาร่วมงานโบว์ลิ่งการกุศลสุดยิ่งใหญ่ของสมาพันธ์ SME ไทยจังหวัดนครปฐม ชิงถ้วยผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมวันนี้ได้รับเกียรติจากคุณหนึ่งและคุณต้อม เป็นพิธีกรผู้ดำเนินรายการ แขกผู้ใหญ่มากันเพียบ และงานนี้รวมพลัง SME ทั้งเจ็ดอำเภอ ร่วมใจเพื่อสังคม มาถึงรับขนมก่อนเลยจากบ้านเรือนไทย และข้าวต้มมัดจากพี่ที่วพรดอนตูม ถ้วยรางวัลมีทั้งประเภททีมกิตติมศักดิ์ ประเภททีมบุคคล และประเภทบุคคลเกมเดียว และมีรางวัลทีมบูบี้ด้วยนะครับ และมีรางวัลพิเศษจากคุณหนึ่งหทัยรัตน์บริษัทคุณหนึ่งการ์เด้นอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด และคุณเทพธนกิจ จากสวนส้มโอไทยทวีนครชัยศรีสุดยอดจริงเลยครับงานนี้ คุณประยุทธ์มารยาทประธานสมาพันธ์ SME ไทยจังหวัดนครปฐมเป็นผู้กล่าวรายงานจัดงานในครั้งนี้
ท่านพลตำรวจตรีดรชยุทธมารยาท ผู้บังคับการตำรวจอดีตผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานี ท่านธีรวัฒน์ เวชรุตประธานหอการค้าจังหวัดนครปฐมเปิดพุทธมณฑลครับประธานมหาไทยครับ คุณนฤทธิ์วิวัฒน์ครับ ท่านที่สองครับท่านประธานที่วาพรโชครุ่งเจริญใจครับ ท่านที่สามครับ ท่านประธานนิสาชนศรีสวัสดิราครับ สำคัญนะครับและสี่ ท่านประธาน ธนกฤษไทยวีนครชัยศรีครับ ส่วนอีกสามท่านนะครับกำลังเดินทางมา สองได้รับความร่วมมือจากทางประธานหอการค้าท่านวีรวัฒน์เวชรุตครับ เลขาธิการนะครับเลขาธิการสมาพันธ์วินัยจังหวัดนครปฐมตอนนี้ได้เวลาสมบูรณ์แล้วนะครับเป็นมงคลฤกษ์แล้ว ขอเรียนเชิญท่านพลตำรวจตรีดรชยุทธมารยาท ได้กล่าวปราศัยให้โอวาทและ เปิดการแข่งขัน
มีดรชยุทธมารยาทที่ปรึกษาและผู้รองคุณวุฒินายกรมคุ้มครองสิทธิเสรีภาพและเสรีภาพรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้ มาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขัน นะโบว์ลิ่งเพื่อการกุศล โบว์ลิ่งการกุศลเพื่อผู้ด้อยโอกาสในวันนี้ ผมขอ อำนวยพรนะครับให้การจัดกิจกรรมโบว์ลิ่งการกุศลในครั้งนี้ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว ผมขอเปิดกิจกรรม โบว์ลิ่งการกุศลเพื่อผู้ด้อยโอกาสณบัดนี้ครับ
ขอบคุณท่านพลตำรวจตรีดรชยุทธมารยาทประธานเปิดงานในครั้งนี้ครับ พิธีเปิดงานเป็นไปอย่างอบอุ่น ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน รวมทั้งประธาน เอส เอ็ม อี ทั้ง เจ็ด อำเภอ เมื่อร่างกายพร้อม เตรียมลูกโบลิ่งให้พร้อม เริ่มโยนกันเลยนะครับ โบลิ่งบ้านโป่งในตำนานในวันนี้ ไม่ใช่แค่เกมกีฬานะครับ แต่ก็คือพลังใจเพื่อสังคม พี่ปุ้นพาเที่ยวก็จัดเต็มซะหน่อย ทุกทีมพร้อมทั้ง เจ็ด อำเภอ ดูพี่ที่วพรโยสิครับเนี่ย ดูครับดูลีลาสุดยอด อายุไม่ใช่อุปสรรคเลยครับ พี่สมชายพร้อม นครชัยศรีพร้อม จัดไปโค้งๆเลยครับ ทีมพุทธมณฑลสู้ๆ
โอ้ไปกันลงกาลองต้อมพุทธมณฑล เอ๊ตะไต
พี่ออสของเราก็ลีลาเหลือเฟือจริงๆนะครับ ท่านผอ.ชนะคมสอนก็ฝีมือไม่เบา สไตล์อีกแล้วจ้า โยนโบลิ่งเสร็จเราก็มาทานอาหารอร่อยกันต่อ ต้องบอกว่าที่บ้านโป่งโบอาหารของเขาอร่อยจริงๆเลยนะครับ หลายๆคนชื่นชม การจัดงานในวันนี้รายได้ช่วยเด็ก เยาวชน และผู้สูงอายุ อิ่มใจทั้งผู้ให้และผู้รับ ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ได้รับรางวัลถ้วยเกียรติยศในวันนี้นะครับ วันนี้บอกได้เลยครับว่าไม่ใช่แค่การแข่งขันโบลิ่ง แต่คือการรวมใจของ เอส เอ็ม อี จังหวัดนครปฐมเพื่อสร้างรอยยิ้มให้เด็กๆ และผู้สูงอายุ แล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมดีๆ แบบนี้นะครับ